แต่ว่าตอนโอนเงินทุกครั้งเนี่ยเป็นชื่อบัญชีบริษัทหรือว่าเป็นชื่อบุคคลคะ
เป็นชื่อบริษัท
บริษัท โอ้เป็นชื่อบริษัทเลย
แต่ว่า คืออย่างนี้พอคนที่เราโอนไปเนี่ยเขาจะตั้งผู้ดำเนินการแล้วก็คนที่เอาเงินไปใช้เส้นทางไหนเราไม่ทราบค่ะ เพราะเราเช็คแล้วว่าปัจจุบันกรรมการผู้จัดการที่ลงนามในการตั้งบริษัทเนี่ยเป็นเด็กอายุแค่ 22 ปีเองแต่ว่าเวลาที่รับเงินเนี่ย เป็นสิบล้านเลย
ตั้งแต่ปี65 65ตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
3 ปี
คือความที่คนที่เป็นโต๊ะโถใหญ่หรือว่าแกนนำใหญ่เนี่ยเขารู้วิธีการดีว่ากฎหมายมีอำนาจแค่ไหนและเขาจะ
ไม่มี มีป้ายติดอยู่ ชื่อบริษัทสองบริษัท เท่านั้น
เป็นห้องแถวเป็นลักษณะ
เป็นทาวน์เฮาส์รวมกันประมาณ20ห้อง ไปถามป้าข้างบ้านว่าเราจะฝากของ เราจะเอาของมาให้เพื่อน เขาคุณโทรไปเลยเบอร์นี้เบอร์นี้ โทรแล้วไม่มีใครรับสายเลยมาเขาก็เลยบอกว่า เขาไม่เคยมีใครมานั่ง ไม่เลย มีรูปบริษัทมีอะไรเสร็จแต่ถ้าจะเอาก็ถ่ายรูป
ต่างจังหวัดมาไม่ได้เขาบอกว่าเขาเพิ่งจะไปกลับมาจากทริปฝรั่งเศสชื่อทริปว่าฝรั่งเศสลาเวนเดอร์ทีนี้พอจ่ายเงินไปแสนกว่าๆแล้วคิดทยอยจ่ายพวกเราที่โดนมานะคะแสนกว่าๆแล้วเรียบร้อยปรากฏว่า ไปถึงสนามบินเขาขออีก 20,000 ถึงสนามบินแล้วกำลังจะไปเช็คอินอะไรเงี้ยเขาบอกขอคนในกรุงเทพก็ตามเถอะก็จัดของมาแล้วไป
ออกมาแล้ว
เตรียมที่จะเช็คอินแล้วเงี้ยปรากฏว่าไม่ได้ไปขอ 20,000 ก็เลยคุยกันบอกว่าไหนๆก็ถึงตรงนี้แล้วจะต้องได้ไปแล้วก็เลยยอมจ่าย 20,000 ขึ้นเครื่องไปถึงสนามบินที่ตรงนั้นที่ฝรั่งเศสนะไม่มีบัสมารับไม่มีการจัดโรงแรมอะไรให้เขารอถึง3ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะทางไกด์ก็ติดต่อไปบอกว่าทางเมืองไทยเป็นไงบ้างเขาบอกว่าเขาติดต่อแลนด์ไม่ได้ไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นก็แก้ปัญหากันโดยการที่ว่าทางหมายถึงว่าทางบริษัทเนี่ยค่ะบอกให้ไกด์เนี่ยบอกให้ลูกทัวร์ทุกคนเนี่ยออกเงินคนละ 25,000 เพื่อเป็นการไปเที่ยวเขาใช้คำว่าค่าแลนด์คือมีทั้งบัสทั้งโรงแรมทั้งกินอยู่แล้วก็ค่าต่างๆอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็ยอมจ่ายกัน 25,000 ทางบริษัทบอกกับทางไกด์ว่า ถ้ากลับมาแล้วเขาจะ เอาเงินคืนให้เพราะนั้นระหว่างทางก็รุ่มๆดอนๆไม่ได้กินข้าวตามที่เขาจะควรจะได้
ลาเวนเดอร์ก็ไม่ได้ดู
เอาได้ดูละดาเวนเดอร์ได้ดูหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าทุลักทุเลมากแล้วก็มีเด็กๆที่ 2-3 ขวบเนี่ยไปจนแบบ ลำบากเลยอย่างเงี้ยค่ะกลับมาก็หวังว่าจะได้เงินคืนอ๋อมีการเที่ยวกระเช้าด้วยซึ่งมันก็ต้องออกเงินเองก็ total เป็นเงินคนละ 35,000 แล้วบริษัทสัญญาว่าจะจ่ายเงินคืนให้ไม่มีจนบัดนี้ค่ะความทุกข์ใจเขามีมากเลยบอกฝากบอกทางสื่อด้วย
แต่วันนี้พี่ๆก็คือมาต้องการที่จะดำเนินคดีด้วย แล้วก็ขอเงินคืนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เช่นคุณแม่กับคุณพ่อค่ะ
ข้อมูลคล้ายๆกันนะคะเพราะว่าของเราก็เป็นทริปแรก
เราเป็นลูกค้ากลุ่มแรกยังไม่เคยร่วมเดินทางกับกลุ่มนี้เลย ก็ยังไม่รู้จักแต่ก็ได้ข่าวว่าบริการดี option ดีทุกอย่างอะไรอย่างนี้ที่ตัดสินใจก็โอเคตัดสินใจเดินทาง7คนโอนเงินทันที ก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้บินไปไหนค่ะ
7คนความเสียหายเท่าไหร่คะเนี่ย
63ค่ะ
6.3 แสนบาท
ค่ะ
โอ้โหแล้วตอนนี้ก็คือไม่ได้ไปเลย
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน ถ้าได้ไปก็คงไม่มาตรงนี้
แต่ว่าทีเนี้ยก็คือตอนที่เราจะซื้อค่ะ ได้มีการตรวจสอบก่อนไหมคะ หรือว่าเข้าไปดูโปรไฟล์เขามันน่าเชื่อถือ
มีคนแนะนำค่ะมีคนแนะนำเรียกว่าเชื่อใจเพื่อนค่ะ
เพราะว่าเพื่อนเคยไปแล้ว
ใช่ค่ะ
บริษัทก็ไม่ได้ติดต่อเลย
ไม่
แล้วก็อันนี้คือการติดตามทางของเงินคืน
อ๋อ
การติดตามเรื่องอะไรของนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาให้เราซื้อทั้งแบบ ทั้งเงินโอนทั้งใบเสร็จของบริษัท จากแต่บริษัทนี้
ตอนนี้พอพี่มีหนี้มีเงินค้างอยู่กับ ELC ELC ออก voucher ให้พี่ พี่ก็ได้ไปกับบริษัทนี้โดยทุ่มเงินนะคะค่ะ แต่ถามว่าราคาสูงไหมสูง แต่เราต้องการใช้ voucher ไงเพราะมันมีเงื่อนเวลาอยู่ว่า5 ปี
เราคิดว่าถูกแต่หนึ่งเราต้องการไม่เชื่อสองราคานี้ถ้าเป็นเงินสดเราก็โอเคเพราะว่าเราคิดว่าคุณรับเงินจากเราไปล่วงหน้าเป็นปีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่าคุณไม่น่าจะทำซ้ำอีกหรือเปล่านะคะแล้วก็พอมาอีกครั้งหนึ่งก็มาประกาศขายอีกโดยเซลล์ของบริษัทนี้นะคะ มาขายแล้วก็บอกว่าส่วนหนึ่ง ELC เครดิตให้
อืม
ส่วนหนึ่งคือเหมือนเป็นการตอบแทนลูกค้า
อ๋อ
ค่ะเราก็เลยโอเคก็เลยซื้ออีกทริปหนึ่งสรุปปรากฏว่ามันก็ซื้อล่วงหน้ากันเกือบปีนะคะถึงเวลาจริงๆไม่เดินทางโดยที่มีคนถามในนั้นนะคะว่า
อืม อืม
มีกำหนดเดินทางไหมเดี๋ยวรอรอรอพอรอเสร็จปุ๊บมาบอกว่าเลื่อน
อ่า
ค่ะพอเลื่อนไปปุ๊บพอเลื่อนเสร็จก็ อีกรายการหนึ่งก็ครบจะครบคิวจะไปใช่ไหมคะคนก็ถามอีกปรากฏอันนี้ที่ไม่แน่ใจว่าเขา เจตนาหรือเปล่าเขาขายทริปเนี้ย มีคนแค่8คนแล้วก็ไปเปิดขายทริปใหม่
อืม
มีคนมากกว่านี้ประมาณ20กว่า
โอ้
เสร็จแล้วบอกว่าของพี่อ่ะเดินทางไม่ได้ เนื่องจากว่า คนไม่ถึง
ไปสอบสวนไปอะไรกันพร้อมกัน
ขอบคุณนะคะคุณช่าง